สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาฟังคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะข้อดีข้อเสียของคนเกิดวันพฤหัสนะคะมาฟังกันได้จากคลิปนี้เลยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเขามักเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้นะคะใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะชอบค้นคว้าอยากรู้อยากเห็นชอบความท้าทายและเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี เลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่มีบุคลิกดีจะเป็นคน นิ่งๆขรึมๆแต่เป็นคนที่ใช้เหตุผล ในการตัดสินใจอยู่เสมอนะคะเขาจะเป็นคนที่มีหลักการหากสงสัยอะไรเขาจะพิสูจน์ด้วยตัวของเขาเองจึงจะเชื่อและตัดสินใจ ที่เด่นชัดชัดเจนคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่มีรายละเอียดมากเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะเมื่อวัยเด็กมักจะเติบโตมาท่ามกลาง ความสงสัยอยู่ตลอดเวลาเป็นคนช่างสังเกตและเป็นคนที่เก็บความคิดไว้เป็นเรื่องเป็นราวและเขามักจะ ค้นหาเหตุผล ที่ตัวเองสงสัยอยู่เสมอนั่นเองนะคะ พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเขามักจะได้เป็นผู้นำทางความคิด เพราะเขาเป็นคนที่มีหลักการทำให้คนเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวของเขานั่นเองนะคะเขาจะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณมีความ รู้เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนใจบุญมักเข้าวัดหาธรรมะ แต่ก็มักเป็นคนที่มีทิฐิสูง ได้เช่นเดียวกันหากมีอะไร ให้สะเทือนใจก็มักเก็บเรื่องราวไว้ในใจเพื่อเป็นแรงผลักดันให้แก่ชีวิตนั่นเองค่ะชีวิตของคนที่เกิดวันพฤหัสมักชอบสั่งสอนอบรมคนอื่นเหมาะกับ อาชีพครูอาจารย์นักวิชาการแพทย์พยาบาลหรือเป็นนักกฎหมายหรือความเป็นผู้นำแต่ความสำเร็จของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะไม่ หวือหวาเหมือนคนที่เกิดวันพุธนัก ที่ พลิกแพลงเก่งทางความคิดนะคะแต่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีมักคิดตามหลักการทำให้ เมื่อทำธุรกิจจึง ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จคือคิดไม่แตกต่างจากคนที่เกิดวันอื่นๆนั่นเองนะคะและคนที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่ได้ลงมือ ทำ เลยซะทีเดียวแต่ จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามเป็นคนคิดและไตร่ตรองไว้ก่อนที่จะลงมือทำหรือการที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรง่ายๆตรงต้องคิดและไตร่ตรองให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจ เพราะคนที่เกิดวันอังคารมีการคิดวิเคราะห์วางแผนนานเลยทีเดียวก็ว่าได้เขาจึง กล้าลงมือทำและตัดสินใจเพื่อความแม่นยำหรือชัดเจนนั่นเองนะคะทำให้ความสำเร็จของเขามักเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นแต่ ก็ถือว่าแนวคิดที่เขาคิดไว้ก็มักจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เขาทำอยู่เช่นกันนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีการคิดวิเคราะห์ แล้วค่อยลงมือทำหรือเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้ดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่เดินทางมักจะเป็นคนที่เดินทางสายกลางมากที่สุดนั่นเองพูดง่ายๆจะเป็นลักษณะของการทำอะไรช้าๆแต่มั่นคงชัดเจนปลอดภัย ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสรุปนะคะคุณสมบัติด้านดีของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคือมักมองโลกในแง่ดีซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา มีศรัทธาอันแรงกล้าชอบอบรมสั่งสอน หรือชอบอศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆชอบค้นคว้า ติดเกณฑ์กฎชอบทำบุญสร้างกุศลมีหลัก มีหลักการมีเหตุผลมีคุณธรรมรักการพัฒนาตนเองเป็นคนมีน้ำใจและรู้จักจังหวะการรอคอยโอกาสดีๆมีสติ มี สติ ดีมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองผู้ใหญ่รักใคร่หรือเชื่อถือนั่นเองนะคะคุณสมบัติด้านเสียของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมัก มักอวดรู้อวดฉลาดโอ้อวดชอบเอาหน้าเอาตาหัวแข็งดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่หรือตัวเอง ก็มักจะคิดว่าตัวเอง ทำดีแล้วอยู่เสมอและไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเป็นคน เป็นคนมือเติบใจใหญ่สำหรับรูปร่างของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี มักเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่ท้วมเจ้าเนื้อขาวสมส่วนหรือ อวบ ก็ว่าได้นะคะถ้าเป็นผิวก็เป็นคนที่ผิวสองสีก็จะค่อนข้างไปทางขาว ตัวดูหนานิดๆตัวใหญ่หน้าผากกว้างหน้าผากใหญ่แก้มใหญ่มีแผลเป็นหรือมีตำหนิ ที่ใบหน้า ผมมักจะบาง ไม่ค่อยหนามากสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนที่ ผมน้อยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่คือคำทำนายนะคะค่ะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ